น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุริดาสิโภไคยผู้เดินทางในระดับวิชาพระอนาคามีในส่วนของวิชาปฐมฌาน แสดงว่าอาการทางจิตท่านเป็นไงบ้างครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อาการทางจิตของรอบเมื่อคืนเจ้าค่ะ ช่วงแรกค่ะองค์นิวรณ์ห้าก็เกิดขึ้นนะคะ องค์กามฉันทานิวรณ์เทวทานิวรณ์ ทินนิมิทานิวรณ์อุทธัจจกุจจนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์ค่ะ ก็เกิดขึ้นองค์ธรรมค่ะก็เจริญมรรควิธีดับประสาทหนึ่งองค์ธรรมองค์เดียวค่ะ อย่างต่อเนื่องสำรวมอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูกจนกว่าจะโล่งโปร่งเบาค่ะ ก็เจริญ มรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมอย่างต่อเนื่องเนี่ยค่ะ พอเริ่มมีกำลังแล้วก็อัญเชิญ มรรควิธีองค์ธรรมองค์ที่สององค์ธรรมองค์ที่สามองค์ธรรมองค์ที่สี่ค่ะ ตามลำดับแล้วก็มีการชาร์จกำลังขั้นกลางอยู่ค่ะ องค์นิวรณ์ห้าที่เขามีอยู่ก็ค่อยๆเบาบางแล้วก็สงบลงไปค่ะเกิดสภาวะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์เกิดองค์วิตกวิจารเจ้าค่ะช่วงแรกก็จะมาเยอะๆเลยค่ะ ก็จะเกิดองค์วิตกวิจารเยอะมากค่ะแล้วก็มี การสำรวมกลับเข้ามาอยู่ที่ปลายจมูกได้ค่ะพอสำรวมกลับเข้ามาแล้วค่ะก็ มีความรู้ตัวขึ้นมาค่ะก็เจริญมาวิธี สี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องเนี่ยค่ะองค์วิตกวิจารก็ค่อยๆเบาบางแล้วก็สงบลงไปค่ะเกิดสภาวะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์เกิดองค์ มารผู้มีบาปเข้ามาดลจิตเข้ามาสิงกายผมก็มีอาการคันค่ะคัน คันตามใบหน้า แบบนี้ค่ะก็ ไม่สนใจกับอาการที่เกิดขึ้นเลยมาวิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องอยู่อยู่แบบนี้ค่ะ และทีนี้ก็เริ่มมีอาการที่ เอ่อเกิดอาการหาวค่ะ องค์นิวรณ์ห้ากลับเข้ามาค่ะแล้วก็เกิดสภาวะ เอ่อวูบหลับกลางอากาศค่ะก็มี เกิดองค์องค์นี้ขึ้นมาค่ะแล้วการที่เจริญมรรคอยู่ค่ะก็โดนสวมเข้ามาก็คือทำให้ไม่ไม่พอหาวทีนึงที่เปล่งเสียงออกไปก็หยุด ก็คือข้าพเจ้าก็ไม่ได้เปล่งเสียงออกไปพอไม่ได้เปล่งเสียงออกไปค่ะแค่แป๊บเดียวค่ะเขาก็วูบหลับอย่างเงี้ยค่ะเขาก็วนวนวนซ้ำๆอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีตัณหาที่คอยกระซิบเข้ามาเพราะว่าถ้าเกิดสภาวะนี้แล้วทำให้เหนื่อยมากเลยค่ะเพราะว่าเขาวูบหลับวูบหลับ องค์ตัณหาที่คอยกระซิบก็แทรกเข้ามาค่ะ ข้าพเจ้าก็ไม่เชื่อค่ะไม่สนใจก็ก็ มีรู้ตัวขึ้นมาก็ สำรวมอินทรีย์ไว้ที่ ปลายจมูกเหมือนเดิมแล้วก็ดับภาษาหนึ่งองค์ธรรมค่ะชาร์จกำลัง ให้เขา ต่อเนื่องค่ะแล้ว สภาวะที่เขาง่วงแล้วเขาก็วูบหลับเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องลืมตาค่ะ ลืมตาเพื่อที่จะไม่ให้เขาวูบหลับ นี้ค่ะ ก็เจริญมาวิธีเสียงธรรมต่อเนื่องจน กำหนดออกจากสมาธิเมื่อครบเวลาเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
จุครับ จากเทศกาล วันหยุดยาวเนาะปีใหม่ ก็จะทำให้ อินทรีย์ถดถอยอ่อนลงไปนะเป็นธรรมชาติของแต่ละท่านที่จะรักษาและก็จะ เข้าใจในการปรับเปลี่ยน ได้แค่ไหน นะครับนี่ก็ขึ้นอยู่กับ องค์ของอินทรีย์ที่มีกำลังแล้วก็เกิดปัญญา นะตรงนี้วิธีแก้นะครับวิธีแก้ทุกๆครั้งถ้าเขาเกิดแบบนี้ ก็อย่าไปอยู่ที่องค์วิตกเท่านั้น ไม่ต้องไป ฉุดกระชากลากไป ก็คือเขาเอาเราไปล่อเป็นเป้าล่อเป็นเหยื่อล่อให้เขานั่นแหละ นั้นอยู่ที่องค์วิตกกำลังของท่านตอนนี้อยู่ที่องค์วิตก นะ ฌานเริ่มถอยกำลังลง จากการที่ทรงสภาวะฌานสามได้ ก็ถอยมาอยู่ที่ฌานสองแล้วนะ นั้นตรงนี้ต้องอยู่ที่วิตกไม่ต้องไปนั้นกำลังเราเอาเขาอยู่ที่วิตก ก็อยู่แค่วิตก เพราะนั้น องค์ของวิตก ไม่ว่าเขาจะนำพาท่านไปแค่ไหนท่านไม่ไปนอกจากองค์อริยสัจพาไป องค์อริยสัจพาไปเป็นยังไงรู้ไหม
ก็ไม่ได้ไปด้วยความอยากค่ะ เขาเกิดสภาวะไหลออกไปเอง
เพราะนั้นต้องไหลไปตาม สภาวะที่ถูก นะครับได้มาวิธี ที่สุด ไม่ใช่ไปด้วยความอยากความต้องการ ครับตรงนี้มีอยู่ เมื่อเขามีอยู่ปุ๊บเขาก็จะพาไปก็ไปกับ เนื่องจากนิวรณ์ห้าเข้ามา นิวรณ์ห้าก็แฝงตัวมาแล้ว กลับมากับองค์วิตกอยู่แล้ว แม้แต่ไม่แสดงที่องค์วิตกเลยนะมันเนียนนะ มาแสดงที่องค์ ของปิติ นะครับซึ่งเป็นมารผู้มีบาป ผู้ดลจิตก็มาดลจิตพอมาดลจิตปุ๊บก็จะต้องสิงกายผมนะครับเพื่อให้หาวให้ง่วงให้หลับอากาศ อันนี้ก็เป็นทางเดินของเขาเพราะนั้นก็จำไว้ว่า ทุกอย่าง เมื่อเราเดินมรรคไปนิวรณ์ห้าหลับปุ๊บก็ต้องให้เขาเต็ม เต็มระบบของเขาถึงจะไปองค์วิตกวิจาร เมื่อองค์วิตกวิจารเขาเต็มระบบถึงจะไปปิติ ปิติเต็มระบบถึงจะไปสุขเพราะฉะนั้นถ้าเขาลากไปแล้วไม่ไป ส่วนมากก็จะใจเร็วด่วนได้เนาะ เพื่อที่จะไปแต่ไม่รู้ตัวเองว่ากำลังของผู้เดินมรรคมีกำลังแค่ไหน นะครับ เพราะนั้นไม่เป็นไรตอนนี้เขาส่งมาที่สองแล้วนะ ก็ต้องสร้างขึ้นใหม่ๆนะครับ ดังนั้นการที่เรามี คงสภาวะ ที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจหรือเสียใจก็เป็นธรรมชาติของเขาในเทศกาลยาวๆแต่ถ้าเรารักษาได้เราก็จะไปสามสี่ได้ นะครับตอนนี้เราก็ต้องสร้างกำลังเพื่อไปให้ได้ถึง สามให้ได้ก่อนแล้วถึงจะเดินทางไป นะครับ ลองเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะ
อ่ะมีคำถามไหม
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อ่ะ อ่ะอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุ น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ